มามีกี่ขีดเอ่ยคำนี้ อ่ามีหกขีดนะคะ เรามาไล่กันเลย 一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六ครบแล้วเนาะมาแปลว่าไหม หรือไหมเนาะ ชื่อมาอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ你是泰国人吗？你是中国人吗？อ่ะคำว่าเจียบ้านของเรามีทั้งหมดสิบขีด一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六一二三四五六七一二三四五六七八一二三四五六七八九一二三四五六七八九อุ้ยฉันนับผิด <laughs> ได้สิบขีดนั่นแหละ แต่แบบว่ามือมันไปไวกว่าขีดเฉยๆเนาะอ่ะรวมกันก็จะเป็นสิบขีดนะคะอันนี้คือคำว่าเจียนะ แปลว่าบ้าน อืม ไม่แยกแล้วนะ เรารู้แล้วเนาะเจียเหรินเจียถิงอ่ะ เราแยกไปแล้วใน part หนึ่ง part สองเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อตรงคำว่า在นับดูนะ มีกี่ขีดคำนี้ 在คำนี้แปลว่าอยู่ มีทั้งหมดกี่ขีดเอ่ย你在吗อย่างเงี้ย เธออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย有人吗有人在吗มีคนอยู่ไหมคะอย่างเงี้ยเนาะ在มีทั้งหมดหกขีดนะคะ อี ขีดนอนนะ一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六อ่าคำว่าใจเนาะแปลว่าอยู่我在家อย่างนี้ก็ได้นะฉันอยู่บ้านอย่างเงี้ย เติมวอไปใช่ปะ แล้วก็ใจ เอ้ยอันนี้หนึ่งใช่ไหมอันนี้สองแล้วก็เจียสามวอใจเจียฉันอยู่บ้านได้แล้วหนึ่งประโยค อืมอ่ะต่อมาคำว่าห่าวมีหกขีดนะคะคำนี้一一二一二三一二三四一二三四แล้วก็五一二三四五六อย่างที่บอกเนาะ เจอตัวจื่อเมื่อไหร่เราจะต้องรู้แล้วนะว่ามันมีสามขีดอะ คำเนี้ย เนี่ยนะเราต้องรู้แล้วนะ how แปลว่าดีนะคะทำไมฉันเขียนห่างขนาดนี้ ปึ๊บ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 อ่า how แปลว่าดีถ้าไม่ดีล่ะ คำตรงกันข้าม怎么说呢ถ้าไม่ดี ก็เติมคำว่าปู้ลงไปเนาะปู้ how อ่า ปู้หาว อย่างนี้เนาะอย่างนี้เห็นไหมเสียงสามเราเลยใช้ปู้ โอเคค่ะจบแล้วนะในเรื่องของเส้นขีดต่างๆ笔画เนาะ ประมาณนี้ค่ะ